G-View Advice ASRock King ไอ ที Network Xshot สวัสดีครับ อยู่กับ อิงที่ Walk Zone นะฮะ วันนี้อิงก็จะมากับการ์ด custom จาก อาร์ เอ็กซ์ สี่แปดศูนย์ นะครับ หลายๆคนเท่าที่เห็นตอนนี้นะครับ อาจจะซื้อ Reference ไปใช้กันก่อนนะครับ แต่ว่าวันนี้อิงมีการ์ดจากทาง MSI Gaming X แต่ว่า จี พี ยู เป็น อาร์ เอ็กซ์ สี่แปดศูนย์ มานะครับ จากที่ผ่านมาเนี่ย Gaming X ที่เราได้รีวิวส่วนใหญ่จะเป็นจากทางค่าย NVIDIA นะครับ แต่ว่าวันนี้เราได้จากทางค่าย เอ เอ็ม ดี มาบ้างนะครับ อย่างที่เห็นตรงนี้เลยนะฮะ Radeon อาร์ เอ็กซ์ สี่แปดศูนย์ แปด กิก จี ดี อาร์ ห้า นะครับ ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นรุ่น แปด กิก อยู่นะครับ รุ่น สี่ กิก ผมก็อาจจะยังไม่เห็นมาทำตลาดในเมืองไทยนะครับ แต่ว่าถ้ามีแล้วก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับ เอาเป็นว่า จะเป็นยังไง จะเจ๋งกว่ารุ่น Reference สักแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูฮะ มาเริ่มกันที่หน้ากล่องนะครับ หน้ากล่องก็จะเป็นธีมหลักๆของ Gaming X นั่นแหละฮะ โดยที่มีสีแดงตัดกับสีดำด้านล่างนะครับ เขียน Gaming X ตรงนี้ แต่ว่าที่แตกต่างกันเนี่ย จะเป็นฟีเจอร์ตรงบริเวณนี้ แล้วก็อันนี้นะครับ เมื่อเทียบกับการ์ด NVIDIA ที่เราเคยได้มานะครับ จาก NVIDIA เนี่ยก็จะเขียน NVIDIA แล้วก็มีฟีเจอร์ วี โอ วี อาร์ อะไรของเขานะครับที่เขียนอยู่ ส่วนอันนี้จะเป็น เอ เอ็ม ดี วี อาร์ Ready Premium ซึ่งก็รองรับ วี อาร์ เช่นกันนะครับ ส่วน Sink ก็จะเป็น Twin Frozr หก เหมือนเดิมนะฮะ ด้านหลังนะครับก็อย่างที่เห็นเลย มีอะไรบ้าง ฟีเจอร์หลักๆ ก็จะเหมือนกับตัว Gaming X จากทางค่าย NVIDIA นั่นแหละครับ โดยที่มีอะไรบ้าง อาร์ จี บี แอล อี ดี ตรงโลโก้ Play Hard Stay Silent นะครับ คอนเซปต์เดิมใช้แอป Gaming App เหมือนเดิมนะฮะ ต่อมาเดี๋ยวผมแกะกล่องให้ดูดีกว่า มาดูกันว่าในกล่องมีอะไรนะครับ เริ่มมาก็จะเห็นว่ามีทั้งหมด สี่ อย่างนะครับ คือ หนึ่ง ตัวการ์ดจอนะฮะ คู่มือการลงทะเบียนรับประกันนะครับ เข้าไปลิงก์นี้นะฮะ เพื่อรับประกันอะไรแบบซื้อมาแล้วก็เอาไป redeem ประกันด้วยนะฮะ อันนี้จะเป็น Quick User Guide นะครับ หรือว่าคู่มือการใช้งานเริ่มต้นนะครับ ก็มีภาษาไทยด้วยนะฮะ เห็นไหมฮะ แต่ว่าก็คงอาจจะไม่ต้องใช้นะครับ เวลาเราซื้อมาก็น่าจะต่อกันเป็นอยู่ละนะฮะ คู่มือการใช้งานเนี่ยจะเป็นอันเดียวกันทั้งหมดนะครับ ทางการ NVIDIA และ เอ เอ็ม ดี นะฮะ ส่วน อันนี้จะเป็น ซี ดี Bundle นะครับ ซึ่ง ซี ดี Bundle นี้มีอะไรบ้าง มี Driver เอ เอ็ม ดี Radeon นะครับ ก็จะเป็น Crimson นะฮะ แล้วก็ Gaming App นะครับ แต่ว่าผมแนะนำนะฮะ ถ้าเป็นในส่วนของ Driver คุณไปโหลดบนเว็บจะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันแน่นอนเป็นตัวล่าสุดด้วยนะฮะ ส่วนต่อมาเรามาดูตัวการ์ดกันดีกว่า ตัวการ์ดนะครับหน้าตาก็เป็น pattern เดียวกันทั้งหมดนะฮะสำหรับ Gaming X โดยที่มี Sink Twin Frozr หก นะฮะ วี ไอ ตรงนี้นะครับแล้วก็พัดลม Torque Fan สองจุดศูนย์ นะครับซึ่ง Torque Fan สองจุดศูนย์ นี้ก็จะมีใบพัดที่บางอันจะหักงอนะครับเพื่อการกวาดลมที่ดีขึ้นแล้วก็ให้มันกดลงไปตรงๆบนแผ่นฟินไม่กระจายรอบข้างนะครับ มีอะไรบ้างนะฮะขออธิบายอีกทีบนตัวฝาครอบ sink เนี่ยวัสดุเป็นพลาสติกนะครับมีสีแดงตัดกับสีดำซึ่งตรงนี้เห็นไหมฮะ Gaming Glow นะครับตรงนี้จะมีไฟ แอล อี ดี ติดขึ้นมานะครับเวลาใช้งานส่วนตัวนี้ก็มีเทคโนโลยี Zero Froster เช่นกันนะครับก็คือเวลาเราไม่ได้มีโหลดการ์ดหรืออุณหภูมิมันต่ำกว่าที่ตัวการ์ดใน BIOS ตั้งไว้นะครับก็จะไม่มีการหมุนนะครับพัดลมก็จะเงียบๆเลยนะฮะแต่ว่าถ้ามาถึงอุณหภูมิเท่าไหร่มันก็จะติดขึ้นมานะครับเดี๋ยวเรา test ให้ดูอีกทีนะฮะ อื่นๆมีอะไรบ้างดูข้างๆของตัวการ์ด อันนี้ก็ อลังการไม่แพ้กับของทางฝั่ง NVIDIA เลยนะฮะ Heat Pipe ก็สวยงามเช่นกันนะครับมีโลโก้ เอ็ม เอส ไอ ตรงนี้ สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ อาร์ จี บี นะครับถ้าใครยังไม่เคยดูมันเป็นยังไงนะก็ลองไปดูในเทปเก่าๆของเรานะครับเราเคยเล่นไปให้ดูหลายๆเทปละนะสำหรับ Gaming X นะฮะ ตัวนี้จะเห็นว่ารับไฟแบบ แปด พิน หนึ่ง หัวนะครับจาก Power Supply ตัวนี้ ทางด้านหลังนะครับ Backplate ก็จะเป็นสไตล์ Gaming X เหมือนกันนะฮะตัวนี้ก็จะยังไงดี มีการฉลุลงมานะครับเพื่อป้องกันความร้อนสะสมมีโลโก้ เอ็ม เอส ไอ อยู่ตรงบริเวณนี้สกรีนลายมังกรอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับแต่ว่าถ้าสังเกตกันดีๆการ์ดตัวนี้จะไม่มีสล็อตเสียบ Dual จี พี ยู นะครับเพราะว่าทาง เอ เอ็ม ดี เนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องใช้นะครับถ้าเป็นฝั่ง NVIDIA ก็ต้องเสียบ Bridge นะฮะแต่ว่าถ้า เอ เอ็ม ดี เนี่ยเขาจะทำการ Crossfire ผ่าน ช่อง พี ซี ไอ Express ได้เลยนะฮะ ฝั่งนี้มีอะไรอีก อย่างที่เห็นนะครับจะมี Heat Pipe โค้งออกมาแล้วก็มีที่สุดตรงนี้อีกสามอันนะฮะ ไอ โอ ครับ ทางด้านหลังตามมาตรฐานของ เอ็ม เอส ไอ นะครับคือเขาก็จะปิดพลาสติกไม้ทั้งหมดนะฮะ มีอะไรบ้าง ดี วี ไอ ดี เอช ดี เอ็ม ไอ สองช่องนะครับแล้วก็ DisplayPort นะฮะตรงนี้ ต่อมาเราจะแกะ sink นะครับตาม pattern เดิมของเราเลยนะฮะแต่ว่าก็ต้องพูดเหมือนกันเช่นทุกครั้งนะครับว่าตัวนี้มันมีวอยแปะมาด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นใครซื้อไปไม่แนะนำให้แกะนะฮะอาจจะมีปัญหากับประกันได้แต่ผมบอกว่าการ์ดตัวนี้ซึ่งใช้ sink Twin Frozr หก มันก็ใหญ่โตมโหฬารอยู่แล้วนะครับคงไม่จำเป็นจะต้องไปเปลี่ยน Heat Sink แต่อย่างใดนะครับแต่ว่าอันนี้เราแกะให้ดูเฉยๆว่า ภายใต้ sink เนี่ย พี ซี บี จะเป็นยังไง sink หน้าตาเป็นยังไงนะฮะการแกะ sink นะครับก็ไม่ยาก น็อตสปริงสี่ตัวนะฮะแต่ว่าหัวค่อนข้างเล็กนะครับเพราะฉะนั้นก็ไขกันระวังระวังหน่อยนะฮะไม่เช่นนั้นก็อาจจะหัวรูดได้นะครับถ้าอยากจะแกะกันจริงๆสี่ตัวนะฮะ แล้วก็ก่อนจะแกะ ระวังพวกสายแพรนิดหนึ่งนะฮะ ตรงเนี้ย เห็นไหมครับ มันจะมี pin อาร์ จี บี อยู่นะครับ โดยที่หลักๆผมว่าถอดตัวนี้ก่อนนะฮะ เสร็จแล้วตัว สอง อันข้างล่างอาจจะไม่ต้องถอดก็ได้ ถ้าสมมุติเราจะถอดเปลี่ยนซิลิโคนซิลิโคนเฉยๆมาดูกันบ้างนะครับ ตอนนี้แกะออกมาแล้วนะฮะ พี ซี บี เนี่ย ก็จะไม่ได้เหมือนกับ Gaming X ตัวอื่นที่เราเคยแกะกล่องไปนะครับ เพราะว่าตัวอื่นนั้นมันจะเป็นของ NVIDIA นะฮะ อันนี้การ์ด เอ เอ็ม ดี นะครับ ก็จะมีการออกแบบที่แตกต่างกันนิดหนึ่งนะครับ อย่างที่เห็นนะฮะ ตัวการ์ดเนี่ยก็จะยื่นกว่าตรง เอ่อ bracket expansion slot มานิดนึงนะครับ แต่จะไม่ยื่นเท่าซีรีส์อลังการอลังการของ NVIDIA นะฮะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็น custom พี ซี บี เช่นกันนะฮะ โดยที่แตกต่างก็คือเนี่ย จะมี front plate ทำหน้าที่เป็น reinforced frame มาให้ด้วยนะครับ อย่างที่เห็นเลย เม็ด แรม วี อาร์ เอ็ม ทุกอย่างจะอยู่ใต้นี้นะครับ หน้าที่ของมันก็คือกระจายความร้อนให้มันทั่วๆเนี่ย มันจะได้ไม่ร้อนจุดใดจุดหนึ่งเกินไปนะครับ แรมก็ Samsung นะฮะตรงนี้ จี พี ยู Polaris นะครับ ภาคจ่ายไฟของเขานะครับ ยังเป็น military class ที่โดดเด่นของทาง เอ็ม เอส ไอ ที่รู้ว่ามีคุณภาพอยู่แล้วนะครับ โช้ค เอส เอฟ ซี ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ก็ หก เฟสนะฮะ ตรงนี้อีก สอง นะครับ ส่วน pattern อื่นๆ จะให้คล้ายๆกับตัวของทางฝั่ง NVIDIA นะฮะ ก็คือ อย่างที่เห็นเลย มี pin พัดลม pin อาร์ จี บี สำหรับโลโก้ เอ็ม เอส ไอ ตรงบริเวณนี้ฮะ อันนี้คือสำหรับในส่วนของ พี ซี บี นะครับ เดี๋ยวต่อมาเรามาดูตัว Heatsink บ้าง Heatsink ของเขานะครับ ก็ Twin Frozr หก เช่นเดียวกันนะครับ กับ Gaming X ตัวอื่น ซึ่ง pattern การออกแบบก็จะคล้ายๆกันนะครับ โดยที่มี Heat Pipe ออกมาใต้ทองแดงชุบนิกเกิลตรงนี้นะครับ ที่เป็นตัวสัมผัสกับ จี พี ยู มีออกไปฝั่งนี้ สอง เส้นนะครับ แล้วก็มาฝั่งนี้อีก สาม เส้น ก็เรียกง่ายๆนะครับ กระจายความร้อนให้มันออกไปทั่วๆการ์ดนะครับ นี่ ฝั่งนี้ไปสองนะครับ ฝั่งนี้มาอีกเยอะเลยนะครับ โดยที่ฟินเนี่ยมันก็จะไม่ละเอียดหรือไม่ห่างจนเกินไปนะครับ พัดลม Torque Fan สอง สามารถเป่าทะลุออกมาเพื่อระบายความร้อนให้พวก นี่ ที่มันอยู่ใต้ พี ซี บี เนี่ยได้เช่นกันนะครับ โดยที่ซิลิโคนอันนี้หลายๆคนอาจจะคิดว่า ในเมื่อมันแกะไม่ได้แล้วจะเปลี่ยนซิลิโคนดีๆยังไงนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะว่า เอ็ม เอส ไอ เขาให้ซิลิโคนที่มีคุณภาพสูงมาอยู่แล้วนะครับ เป็นซิลิโคนเทาตรงนี้นะฮะ ก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ ซื้อมาก็ใช้ยาวๆเลยนะฮะ คราวนี้เรามาดู อาร์ เอ็กซ์ สี่แปดศูนย์ จาก เอ็ม เอส ไอ ในหน้า จี พี ยู Z บ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดแบบ non reference นะฮะ หลายๆคนที่เคยเห็น อาร์ เอ็กซ์ สี่แปดศูนย์ ตอนนี้นะครับ ก็จะเห็นแต่การ์ดแบบพวก reference หรือว่าการ์ดเดิมโรงงานนะครับ อันนี้เรามาดูค่าจากทาง เอ็ม เอส ไอ บ้างว่าเป็นยังไงนะฮะ ก็จริงๆแล้วมันก็คือการ์ดตัวเดียวกันนั่นแหละครับ เพียงแค่ พี ซี บี เปลี่ยนไปนะฮะ ตัวนี้ก็จะมี shader สองสามสี่ Unified Unit นะครับ Memory จี ดี อาร์ ห้า จากทาง Samsung สองร้อยสิบหก บิต ขนาด แปด กิก Bandwidth ที่ สองร้อยสิบหก กิกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ ส่วน Driver ตอนนี้ จากที่เพื่อนๆได้ดูเทปล่าสุดตอนที่เป็น อาร์ เอ็กซ์ สี่แปดศูนย์ เวอร์ชัน Reference ไปนะครับ ตอนนั้น Driver อาจจะยังไม่ เป็นตัวล่าสุดนะครับ ทำให้มีปัญหาเรื่อง power draw จากช่อง พี ซี ไอ แล้วก็ประสิทธิภาพอาจจะแตกต่างกันนะครับ ตอนนี้อัพมาเป็น Crimson สิบหกจุดเจ็ดจุดสาม แล้วนะครับ Windows สิบ หกสิบสี่ บิตเหมือนเดิมนะครับ สำหรับการ์ดจากทาง เอ็ม เอส ไอ ตัวนี้ จี พี ยู clock ที่ หนึ่งสามศูนย์สาม เมกะเฮิรตซ์ และ Memory clock ที่ สองพัน เมกะเฮิรตซ์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง เริ่มที่ benchmark ก่อนฮะ มาเริ่มที่ Fire Strike Extreme โดย สาม ดี Mark นะครับ อันนี้ก็จะเป็น resolution ประมาณ สองห้าศูนย์คูณหนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ Direct สิบเอ็ด นะฮะ เดี๋ยวเรามารอดูคะแนนกันเลย Fire Strike Extreme ออกมาที่ ห้าพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด คะแนนนะครับ โดยที่มี Graphic Score ที่ ห้าพันแปดร้อยสิบสาม คะแนนนะครับ ตัวนี้ก็ถือเป็นการที่แรงราคาคุ้มค่านะฮะ ส่วนคะแนนอื่นๆก็ตามที่เห็นตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อมาเราไปลอง เล่นเกมกันดูนะครับ ว่าเฟรมจะอยู่ที่เท่าไหร่ มาดูเกม จี ที เอ ห้า ของเรานะครับ การ์ดราคาระดับนี้นะครับ เราจะ test ที่ resolution หนึ่งพันสี่สิบ นะครับ ตรงนี้เลย สองห้าหกศูนย์คูณหนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ เอ็ม เอส เอ ปิด เอฟ เอ็กซ์ เอ ปิด VSync ปิด เพื่อเห็นเฟรมที่แท้จริงนะฮะ Density Variety Scaling เต็ม ทุกอย่างนะครับ Setting จะเป็น Very High กับ Ultra นะครับ อันไหน Ultra ได้ก็จะ Ultra ถ้าไม่ได้ก็จะเป็น Very High นะครับ เดี๋ยวเรามา รอดู Benchmark กันนะฮะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง เฟรมเปิดมาที่ เจ็ดสิบ กว่าๆนะครับ ถือว่าเล่นสบายๆนะที่ Resolution หนึ่งพันสี่สิบ ตรงนี้ แต่พูดตรงๆนะครับ เฟรมแบบนี้ถ้าข้ามไปที่ โฟร์ เค ก็อาจจะไม่ลื่นไหลเท่าที่ควรนะครับ ความแรงของการ์ด อาร์ เอ็กซ์ สี่แปดศูนย์ เนี่ยก็จะแลกหมัดหรือว่าใกล้ๆกับ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งพันหกสิบ ของทางฝั่งค่ายเขียว NVIDIA นั่นเองฮะ ฝนตกนะครับ อยู่ที่ หกสิบ กว่าๆนะครับ มีลงไป ห้าสิบ บ้าง ก็ยังใกล้ๆกับ VSync นะฮะ นี่เลย ฉาก Transition กลางวันกลางคืน เจ็ดสิบ กว่าๆ เดี๋ยวจะมีลงไป หกสิบ บ้างหรือเปล่า รอดูนะฮะ นี่ ตอน Transition มีลงไปแตะ หกสิบ บ้างครับ ฉากน้ำนะครับ ฉากนี้จะมีการ render หนักที่สุดนะฮะ อย่างที่เห็นเลยครับ ลงไป ห้าสิบ กว่านะฮะ Particle น้ำเนี่ยมันเยอะนะครับ เพราะว่าเราปรับ detail ทุกอย่างเต็มนะฮะ ถึงแม้ว่า เอ็ม เอส เอ จะไม่ได้เปิดก็ตาม แต่ว่ายังไงการ render มันก็จะหนักหน่วงอยู่ดี ยืนพื้น หกสิบ ไปปลายๆ เจ็ดสิบ Draw Distance Advanced Graphic ทุกอย่างยังเป็น auto หมดนะครับ Normal คือเราไม่ได้ปรับไปยุ่งอะไรกับมันเลยนะฮะเพราะว่าตรงนี้เวลาเล่นเกมจริงเราก็อาจจะไม่ได้ไปยุ่งกับมันอยู่แล้วนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่ามีด้วยซ้ำนะฮะแต่จริงๆแล้วเข้าไปปรับได้นะครับ แต่ว่าผมว่าค่าเดิมมันโอเคสุดละ เพราะว่าถ้าระยะไกลๆพวกเนี้ยสมมุติเราเป็นชีวิตจริงขับเครื่องบินอย่างนี้เราก็คงมองไกลไม่เห็นได้ขนาดนั้นหรอกครับ เพราะว่ามันก็มีวิสัยการมองอยู่กี่เมตรกี่เมตรก็ว่าไปนะฮะ มาดูกันว่าการจราจรในเมืองจะเฟรมเท่าไหร่ เก้าสิบ กว่านะครับ มีพีคสุดเมื่อกี้ อันนี้ก็จะอยู่ที่ แปดสิบ ยืนพื้นนะ ก็คือเกิน VSync ขึ้นมาประมาณ ยี่สิบ เฟรมนะฮะ สำหรับคนที่จะ เล่นเกมนี้ที่ หนึ่งพันสี่สิบ นะครับ ผมแนะนำให้หาจอที่เป็น refresh rate ประมาณ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์บวกลบนะ เพราะว่า หกสิบ ก็จะเกินไปนิดนึง รถชนก็เฟรมไม่ตกเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวรอดูฉากระเบิดนะฮะว่ามันจะเฟรมร่วงไปที่สักกี่เฟรม ก็มีลงไปแตะ หกสิบ กว่า หกสิบ ปลายๆนะ ก็ยังถือว่าลื่นอยู่นะครับ ทะลุ VSync เรามาว่ากันต่อที่ Benchmark แบบ DirectX สิบสอง นะครับ เพราะว่าการ์ดตัวนี้ก็เป็นการ์ดที่ออกแบบมาใน gen ของ DirectX สิบสอง เช่นกันนะฮะ โดยที่เกมที่เราใช้ test ก็เกมเดิมนะครับ Ashes of the Singularity นะ เป็นเกมวางแผนแบบ Open World นะฮะ เกมนี้ก็เป็นเกมที่ได้รับการยอมรับพอสมควรนะครับ ต่างประเทศเขาก็ใช้ Benchmark แทบทุกการ์ดจอเหมือนกัน ตรงนี้นะฮะ เราปรับ Setting เป็นแบบ Crazy นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือปรับสูตรทั้งหมดนะฮะ ค่า Setting ก็จะเป็น Default ในโหมด Crazy นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะได้เฟรมเท่าไหร่ คะแนนออกมาแล้วนะครับ เฟรมเฉลี่ยของค่า Setting แบบ Crazy ที่ หนึ่งพันสี่สิบ นะฮะ ตามนี้เลย ถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับสำหรับการ์ดตัวนี้ ตอนนี้นะครับเรามาลองวัดอุณหภูมิกันบ้างนะฮะ อันนี้ก็ เดี๋ยวขอปิดเปิดใหม่แป๊บ เพราะว่าเมื่อกี้เหมือน จี พี ยู Z มันจะรวนนะฮะ โดยที่เราจะเห็นรอบพัดลมมันยังหมุนอยู่นะครับ อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะว่าทำไมนี่ลองเปิดใหม่มาก็ยังเป็นอยู่นะสำหรับ fan speed มันหมุน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ว่ารอบมันพันกว่ารอบ ทั้งทั้งที่ตัวการ์ดจริงๆมันก็ไม่ได้มีรอบพัดลมหมุน พัดลมไม่ได้หมุนอยู่นะฮะ ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ อันนี้อาจจะค่าไม่ตรงหรือมีอาการเพี้ยนอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะลอง full load ให้ดูดีกว่า ตอนนี้ idle อุณหภูมิห้อง ยี่สิบห้า องศานะครับ เวลามาทุ่มกว่าๆเกือบสองทุ่มนะฮะ โดยที่นี้ จี พี ยู temp idle อยู่ที่ สี่สิบแปด องศาเซลเซียส พัดลมไม่หมุนนะครับ เดี๋ยวจะลอง full load ให้ดู อ่ะอันนี้เหมือนมัน refresh ตัวรอบหนึ่งละนะครับ ก็เริ่มหมุนขึ้นมาทันทีนะครับ เวลากดโดดขึ้นมาที่ หกสิบสาม องศาเซลเซียสเลย fan speed ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดร้อย กว่ารอบหมุนเอื่อยมากนะครับ เสียงยังไม่ได้ยินนะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้สัก สิบห้า นาทีแล้วกัน แล้วกลับมาดูว่ามันจะไปหยุดนิ่งที่สักกี่องศาครับ อันนี้นะครับเรามาดูอุณหภูมิ full load บ้างนะฮะ ผมทิ้งไว้กว่า สิบห้า นาทีแล้วนะครับ จะเห็นว่าตัวเนี้ย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไอ้ เอ็ม เอส ไอ Combustor นี่มันเป็น Thermal Virus นะครับ ซึ่งก็สั่งให้ จี พี ยู ทำงาน Full Load นะครับ อาจจะมีวิ่งสวิงบ้างนิดๆหน่อยๆนะฮะตัวนี้ โดยที่ temp เนี่ยมันก็สวิงอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็เห็นว่ามันขึ้นขึ้นลงๆนะฮะ เอาเป็นว่าค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าองศาบวกลบแล้วกันนะครับ ซึ่งถามว่าถ้าเทียบกับตัว reference design ซึ่งเป็น อาร์ เอ็กซ์ สี่แปดศูนย์ จากทาง เอ เอ็ม ดี โดยตรงเนี่ย มันดีกว่าหรือเปล่านะฮะ ผมตอบได้เลยว่าดีกว่าเยอะนะครับ ตัวนั้นอย่างที่เห็นนะฮะ ลองย้อนกลับไปดูเทปเก่านะครับ full load โดดขึ้นไป แปดสิบ กว่านะครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าร้อนพอตัวนะฮะ แต่ว่าพอมาเจอ Sink Twin Frozr ตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะฮะ อุณหภูมิหายไปกว่า สิบ องศาเลยนะครับ โดยที่รอบพัดลมยังอยู่ที่พันต้นๆ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น เสียงเสริงนี่ไม่ได้ยินเลยนะครับ ก็โอเคเลยนะครับสำหรับเป็นการ์ดที่ custom จากทาง เอ็ม เอส ไอ ตัวนี้ฮะ การบริโภคพลังงานนะครับ system เดิมของเรานะฮะ ไอ ห้า หกพันหกร้อย เค หม้อน้ำสองตอน พัดลม สอง ตัว มีปั๊มน้ำหนึ่งตัว เอส เอส ดี หนึ่ง ลูก ฮาร์ดดิสก์หนึ่ง ลูกนะครับ กับการ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ สี่แปดศูนย์ จาก เอ็ม เอส ไอ Gaming X นะฮะ อันนี้เราอยู่ที่ Idle นะฮะ ก็ประมาณ หกสิบ วัตต์ต้นๆนะครับ ซึ่งการ์ดตัวนี้เป็นการ์ด Polaris นะฮะ การ์ดสถาปัตยกรรมใหม่จากทาง เอ เอ็ม ดี ใช้กระบวนการผลิตแบบ FinFET ก็น่าจะประหยัดพลังงานอยู่นะครับ ตอนนี้ Idle เดี๋ยวผมจะกด Full Load เฉพาะการ์ดนะฮะ ดูซิว่าจะขึ้นไปสักกี่วัตต์ หลังจากตอนนี้เราอัปเกรด driver ขึ้นมาแล้วด้วยนะครับ ดูซิว่าจะแตกต่างกับตัว Reference หรือเปล่า สองร้อยสี่สิบ กว่าวัตต์นะครับ กับประสิทธิภาพระดับนี้ผมถือว่าเจ๋งมากนะฮะ กับการบริโภคพลังงานที่ค่อนข้างต่ำครับ สำหรับ Gaming X ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นการ์ด custom ของ อาร์ เอ็กซ์ สี่แปดศูนย์ จาก เอ เอ็ม ดี นะครับ เอ็ม เอส ไอ ก็ทำการบ้านมาได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าทั้งประสิทธิภาพเรื่องการระบายความร้อนที่เทียบกับตัว Reference แล้วผมถือว่าทำได้ดีกว่าพอตัวเลยนะครับ ที่มันดีกว่า คือเรียกง่ายๆ ถ้ามองตัว Reference ตัวนี้จะเป็นตัวที่ประสิทธิภาพดีกว่านะครับ ก็ลบข้อด้อยต่างๆ ทั้งเรื่องความร้อนของ อาร์ เอ็กซ์ สี่แปดศูนย์ ที่เป็น Reference ไปได้พอสมควรเลยนะครับ กับตัว Gaming X ตัวนี้ที่อุณหภูมิลงไปกว่า สิบ องศานะฮะ ส่วนอื่นนะครับก็ตามสไตล์ของ Gaming X นั่นนะฮะก็คงจะไม่รู้พูดอะไรแล้ว เพราะว่า เอ็ม เอส ไอ เขาก็มีภาคจ่ายไฟ Military Class Sink Twin Frozr หก Talk Fan สองจุดศูนย์ แล้วก็ไฟ อาร์ จี บี ที่เรียกง่ายๆว่าหลายคนน่าจะรู้ถึงคุณภาพของแบรนด์นี้กันอยู่แล้วนะครับ คงไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรกันมาก เรื่องราคานะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ณ เวลาที่ผมถ่ายราคายังไม่ออกมานะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่า มีขายที่ประเทศไทยหรือยังด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าณเวลานี้ที่คุณดูวิดีโออยู่นะครับ มีราคาออกมาแล้ว หรือว่า มีวางขายที่ไหนก็รบกวนช่วยคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับ ในคอมเมนต์ทางด้านล่างนี้นะครับ ส่วนถ้ามีราคาเข้ามาหาเราเมื่อไหร่ เราก็จะมาแก้เพิ่มราคาในส่วนของ description หรือว่ารายละเอียดของวิดีโออันนี้นะฮะ ยังไงก็ต้องขอบคุณทาง เอ็ม เอส ไอ ประเทศไทยด้วยนะครับ ที่ได้ส่งการ์ดจอเจ๋งๆอย่างนี้มาให้ได้รีวิว ยังไงวันนี้อิงและทีมงาน OverclockZone ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อน พบกันใหม่ที่ OverclockZone สาระ ไอ ที อัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ